ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นวิวทุ่งนาครับนี่อย่างที่เห็นครับเป็นวิวทุ่งนาที่บ้านดอนเดชครับหรือว่าเกาะดอนเดชครับอยู่ที่ลาวใต้ครับจังหัาษัครับบรรยากาศทางทางครับและหน้าของเราจะเป็นภูเขาครับตัวนี้ก็เป็นท้องทุ่งนาครับชาวบ้านก็ทำนาเพิ่งจะดํานาเสร็จ เรียบร้อยครับตัวนี้น่าจะดำนาหรือเปล่านี่บรรยากาศครับเป็นบรรยากาศในการเดินทางของเราเพื่อที่จะเดินทางไปยังเกาะหรือว่าหลีผีครับบ้านนอนทองสบายดิครับผาเฮียงไปใส่ไอ้ถามเนี่ยไปไปทางไหนดิเอเอาของเล่นปะไอ้ที่ให้ของเล่นมา เอาอันนี้บ้าเอาเอาเท้าขึ้นบิดบ้างเดี๋ยวนี่นี่ก็ได้นี่นี่เอาเนี่เอาสีเหลืองบ้าเออใช่สีเหลืองเอาสีเหลืองเอายังอันนั้นนี่ให้ผู้อื่นให้ผู้อื่นอันนั้นแมนนั่นแหละแล้วรอบหน้าไปเอาเด้อไปเอาอีกเด้อเออ ครับ่าช้ชมครับก็เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับที่เรามอบให้เด็กๆที่สำหรับเราครับนี่ผมก็ให้ตุ๊กตาของเล่นเล็กๆน้อยๆครับบรรยากาศครับ ี่โอ้สบายนะเอาเออสบายแท้ดรดินการเดินทางครับ ยังงวัวเหรอจะไม่น้องควา่าไหมอันนี้ไอ้ให้ของเล่นมาอันนี้จะแบ่งเล่นกับน้องเดอ้อนี่เอาแบ่งกับน้องอันนี้เดี๋ยวไอ้ที่ให้เห็นเอาเอาคนแดงไปกลับไปแบ่งกันเดอ้อสองคนนั่น

หน้าน้อยมา,อาของเล่นมาแจากเครื่องเอาเอาของเล่นให้มาเร็วมาเร็วเล่นมาของเล่นเร็วมาได้บอมาได้บอ โอ้เรนหันแต่ยบ่าเอามาเอามาฟังพี่เด้ยบอาะแปูบเดียวอ่ะมีมูอบอมีน้องบอมีมีมต่เจ้าบอพูดน้อยเอาอยังสองอันแล้วสองหันเอาให้ขอบคุณครับ,ขอบ,รบขอบใจเด้อ

เอาอันไหนสองอันนี่เอาเลือกเอาอ่ะให้มูเด้อโดยเอาอยัางเอาหุ่นปะ,อะเอาหุ่นหรือเอารถ Ao hôn a phi đe, chin đi ba, Nếu hay lắp hay hết gì hay hết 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 hết. Chi đe bao phi đe, nỉ, chin đi mát bao, mát mát, ao hết hạnh phong an lê bao, ao chê เล่นเลนเลน่เลวมันฮ่อนมันฮ่อนแล่นเลนเลน่เลนโอ้จเจรินหันแท้เอารถมาเอาบ,ามาบา่มากบ้มากบ่เอาบ่มากยุบบ่มามาบ่ขึ้นเด้เอายุ้นบ่เอาเนาะเอาให้ เราไปเล่นเด้อเลยอันนี้วะมากมามาก,มากเอาเอาเครื่องบินน้ำมาเครื่องบินน้ำหรือสิหรือสิเอาอันนี้อันนี้ป่ะเอาอันไหนเอาเครื่องบินเครื่องบินเครื่องบินเนาะโอ้ โอเคขอบใจเด้เอแม่งน้องเล่นเ้อ